ครั้งหนึ่งเราไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมผู้รับใช้หลายท่านถึงได้ยอมเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทกับการงานของพระเจ้ารวมถึงสามีเราด้วยแต่มาวันนี้เมื่อเราได้มีส่วนในการงานของพระเจ้าเรารู้แล้วว่าสันติสุขที่พระเจ้าให้เรานั้นมีมากเกินกว่าความสุขที่เราเคยได้จากเงินทอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนพอนันต์โสพรรณตระกูลและภรรยาผมคุณกัลยาโสพรรณตระกูลนะครับ ผมมีอาชีพเล่นดนตรีในอดีตนะครับผมไปหาเพื่อนที่คริสตจักรที่พิษณุโลกและผมก็เกิดความประทับใจจากการต้อนรับจากพี่น้องที่คริสตจักรจนผมได้ติดตามพระเจ้าและมีชีวิตที่ได้พบกับสันติสุขและผมก็ได้มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าที่พิษณุโลกทางด้านดนตรี แต่ในระหว่างที่ผมได้รับใช้พระเจ้าช่วงนั้นผมถูกภรรยาซึ่งเขายังไม่เข้าใจเรื่องราวของพระเจ้ามากเขาต่อต้านเขาแอนตี้เขาพยายามห้ามไม่ให้ผมมาคริสตจักรตลอดเวลา
โดยนิสัยเป็นคนที่เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็จะขยันในการหาเงินและที่ต่อต้านสามีเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระในการที่เขาจะใช้เวลาทั้งวันอาทิตย์ทั้งวันพุธในการที่จะไปร่วมในการรับใช้เพราะในอดีตดิฉันเป็นลูกแม่ค้าเราก็จะหาเงินเพื่อที่เราจะได้ในสิ่งที่เราอยากได้แล้วหลายครั้งเราเคยเห็นผู้รับใช้ที่ทำงานของพระเจ้าหลายคนเขายอมลำบากที่จะเดินยอมลำบากที่จะร้อนเราก็แอบคิดว่าทำไมเขาไม่ไปทำงานที่มันได้ค่าตอบแทนสูงๆทำไมเขาถึงกล้ามาทำอะไรที่จะทำให้พ่อแม่เขาเสียใจและแอบคิดว่าหรือมันเป็นเรื่องปัญหาทางจิตใจที่เขาต้องพึ่งพาพระเจ้า
สมัยก่อนเนี่ยคุณตีเนี่ยเรามาร่วมรับใช้พระเจ้าด้วยกันผ่านการนมัสการ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยช่วงที่คุณตีเนี่ยมาซ้อมนมัสการอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าแบบพอมีเรามีโทรศัพท์เข้ามาอย่างเงี้ยก็คือคุณเล็กโทรตามแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วเนื่องจากว่าข้าพเจ้าก็อยู่ณตรงนั้นอะเราจะรู้สึกแบบเหมือนกั้นหายใจไม่กล้าหายใจเลยเพราะเรารู้สึกเกรงมากๆเลยที่แบบว่าคุณเล็กโทรตามอะไรเงี้ยแล้วคุณตีก็จะรีบรับโทรศัพท์แล้วบอกว่าอยู่โลตัสอยู่โลตัสเหมือนต้องโกหกเพื่อที่จะมีชีวิตในการรับใช้พระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะคุณเล็กนี่คือทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่าน่ากลัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเชื่อในสติปัญญาเชื่อในการกระทำของตัวเองและเราก็ไม่ได้เชื่อด้วยว่าเบื้องหลังความตายเนี่ยจะมีสวรรค์รออยู่เชื่อว่ามนุษย์เมื่อตายแล้วก็คือเหมือนใบไม้ร่วงจบสิ้นกันแล้วก็จบเลย จนวันหนึ่งสามีชวนไปโบสถ์ซึ่งเราก็ไปด้วยความเกรงใจ สุดท้ายเมื่อเราไปสิ่งที่เราได้เห็นก็คือเขาบอกให้เราต้อนรับพระเยซู แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเงินอะไร และคิดว่าถ้าเราจะมีพระผู้ช่วยอยู่ในตัวเรา โดยที่เราก็ไม่ได้เสียเงิน และเราก็ไม่ได้มีพระไหนอยู่แล้ว เพราะเราก็เป็นลัทธิสุขนิยมที่ไม่ได้เชื่อในพระอะไร เราก็ต้อนรับพระเยซู เล็กเป็นพยาบาลค่ะ เวลาไปทำงานเนี่ยก็จะมีบางวันยุ่งบางวันไม่ยุ่ง ทุกครั้งเราอธิษฐานขอกับพระเจ้าทรงนำเรา ข้อขัดแย้งในที่ทำงานหรือในเวรก็จะไม่ยุ่งจนเราเริ่มมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วพระเจ้ามีจริง แต่เราไม่เข้าใจว่าเราจะรับใช้ไปทำอะไร ในเมื่อส่วนตัวคือเมื่อเราร้องทูลขอกับพระเจ้า พระเจ้าก็ตอบเราทั้งการปกป้องทั้งการอวยพร แล้วทำไมเราจะต้องไปเดินให้ร้อนที่จะต้องแบบไปร่วมรับใช้ จนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ อยู่ดีก็ปวดหลังเดินไม่ได้เลย คุณหมอบอกว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทประมาณ หกเจ็ด ข้อ เหมือนเราอุบัติเหตุทั้งที่เราไม่ได้อุบัติเหตุ ปวดมากชนิดที่ว่าต้องให้มอร์ฟีนทุกสองชั่วโมง ในวันนั้นสามีบอกว่าอธิษฐานขอกับพระเจ้าสิ ลึกๆในใจสิ่งที่ตัวเองสัมผัสได้คือเงินที่หามาทั้งชีวิต เราร้องขอไม่ได้เลย เราลองอธิษฐานขอกับพระเจ้าอย่างวิงวอนสุดท้ายอาการปวดของเราดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่ง สี่สิบสอง วันผ่านไปที่เรานอนอยู่โรงพยาบาล พอเรากลับมาถึงบ้านเนี่ย เล็กมีความรู้สึกว่าพระเจ้ามีอะไรที่ล้ำลึกกว่านั้น ก็เลยเริ่มไปนมัสการที่โบสถ์ร่วมกับพี่น้องทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ จากคำเทศนาจากการที่เราได้ศึกษาพระคัมภีร์เราได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนคนรักพระเจ้าเนี่ย เราเห็นถึงสิ่งที่เขารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ แล้วเขาก็รักพี่น้องสุดจิตสุดใจ แล้วเริ่มมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ย พระเจ้ามีอะไรมากกว่านั้นนี่ ทุกคนบอกเราว่าเขาสำนึกในพระคุณความรักที่พระเจ้าไถ่เขา
ครั้งหนึ่งผมเคยประสบอุบัติเหตุ ซึ่งผมเดินทางจากอุตรดิตถ์จะไปพิษณุโลก รถผมชนบี้เลยครับ ผมไม่สามารถที่จะออกประตูหน้าได้ ณ เวลานั้นผมคิดว่าผมฝัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันแตกกระจายหมดเลย สภาพรถนี้ใครก็เห็นบอกว่าไม่น่าจะรอด แต่ผมไม่เป็นอะไรเลย มีรอยถลอกของเศษกระจกที่บาดตามแขนนิดๆหน่อยๆ
มาถึงวันนี้เล็กเข้าใจค่ะ ภาพที่เห็นอาจารย์หลายคนหรือผู้รับใช้หลายท่านเดินร้อนอดทนในการที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐในการไปเยี่ยมเยียนหนุนใจ หรือว่าพูดให้กำลังใจกับคนที่กำลังทุกข์ใจ มันทำให้เล็กมีความรู้สึกว่าวันนี้เรามั่นใจว่าเราเป็นคนดี เราเป็นลูกที่ดีของพระเจ้า แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ทำเลยก็คือเรากำลังเป็นเกลือ เกลือที่ไม่ได้ไปรักษาอะไรบนโลกนี้เลย เราจะมีชีวิตดี แล้วก็ได้รับการอวยพร ได้รับการดูแลจากพระเจ้า แล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ เราจะยังคงมีชีวิตรับแต่พระพร ก็เลยตั้งใจว่าทุกวันนี้ถ้ายังพูดได้ก็จะพูดเรื่องราวของพระเจ้า พระคุณความรักของพระเจ้า ถ้ายังมีแรงก็จะร่วมในการที่จะร่วมรับใช้ ร่วมกับพี่น้องในการดูแลงานของพระเจ้า ดูแลพี่น้องที่ยังอ่อนแอกว่าเรา เราสองคนมีภาระใจว่าวันหนึ่งเราจะสร้างคริสตจักรที่เริ่มต้นจากคนเล็กน้อยและเราเชื่อว่าพระเจ้าจะใช้เราเพราะพระเจ้ามีพระประสงค์ในการสร้างเรามาตั้งแต่ต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไม่พร้อมในครอบครัวที่เป็นแม่ค้าหรือการผ่านงานระบบราชการหรือการดูแลคนไข้ที่เจ็บป่วยทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณวันนี้คริสตจักรแห่งนิมิตอุตรดิตถ์เป็นเสมือนโรงพยาบาลฝ่ายจิตวิญญาณที่เราจะร่วมด้วยช่วยกันสร้างและให้เขาได้รับและได้สัมผัสพระคุณความรักของพระเจ้า
จากที่ผมเคยมีชีวิตที่เป็นแค่นักดนตรีคิดว่าผมจะใช้ของประทานและดนตรีในการรับใช้พระเจ้าเพียงเท่านั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับผมจนมาวันหนึ่งพระเจ้าขยายขอบเขตในการที่ผมนั้นจะได้มีส่วนในการรับใช้พระเจ้ามากขึ้นและวันนี้ผมก็ได้มีส่วนในการที่จะเข้ามาดูแลคริสตจักรดูแลพี่น้องได้มีส่วนเสริมสร้างกันและกันและผมท้าทายอยากให้พี่น้องได้มีส่วนในการที่จะใช้ของประทานเราอย่างเต็มที่อย่างสัตย์ซื่อและพระเจ้าจะขยายสิ่งที่เรามีนั้นให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นผมและภรรยาจะดำเนินชีวิตเพื่องานของพระเจ้าให้ขยายออกไปมากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณครับ